สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูอุนะคะ ในหน่วยเสียงรอบตัวค่ะ ในเรื่องของการดูแลรักษาหู และมารยาทในการใช้เสียง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ยายายา ดวงตามีความสำคัญ ของขาวกลางแดดนั้น อย่ามองมันตาเราจะบอด หูหูหูแมลงเข้าหู ขอยาแพทย์หยอด หูไม่หนวก ตาไม่บอด ทุกคนอยู่รอดและปลอดภัย การดูแลรักษาหูนะคะ ข้อที่หนึ่ง การดูแลรักษาและทำความสะอาดบริเวณใบหูและรูหูค่ะ สอง เด็กๆไม่ควรนำของแข็งมาแคะหูหรือแหย่หูนะคะ เพราะอาจจะทำให้แก้วหูทะลุฉีกขาดอักเสบได้ค่ะ สาม เวลาเด็กๆเล่นนะคะ เด็กๆควรระวังการกระแทกบริเวณหู เพราะอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ การป้องกันเด็กๆควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเสียงดัง เช่น เสียงเพลง เสียงตะโกน ถ้าเราฟังนานๆ จะทำให้ประสาทหูเสื่อม ทำให้หูตึงได้ค่ะ มารยาทในการใช้เสียงในสถานที่ต่างๆค่ะ เมื่อเด็กๆไปสถานที่ต่างๆ ที่ไม่ใช้เสียง เด็กๆควรไม่ใช้เสียงรบกวนผู้อื่นนะคะ ได้แก่ โรงเรียน โรงพยาบาล วัด ห้องสมุดค่ะ วันนี้คุณครูอุมีกิจกรรมท้ายบทมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆบอกวิธีการดูแลรักษาหูค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอและตอบคำถามมาให้ครูอุกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย